แล้ววันนี้ได้อะไรมาทานข้าวครับย่า
อ๋อมีอันนี้ข้าวกับนี้จะมาทำอันนี้
อืม
ทำ น้องเขาจะไม่ทานเหมือนอย่างเราทาน
อืม
น้องจะชอบทานไข่หรือว่าปลากระป๋องหรือว่าฮอทดอกนี่แหละอะไรนี่แหละย่าก็เลยจะมาทำ
อ๋อเหรอครับ อ๋อก็คือมาทำกับข้าวให้น้องด้วย
อ่ามาทำกับข้าว ที่บ้านนี่แหละป้าป้าแตนซื้อไปให้แล้วย่าก็มาทำเอาแต่ข้าวมา
อืม เอาแต่ข้าวมาใช่ไหมครับ
อ่า
อืมครับผม ก็คือกะว่าจะมาทำกับข้าวให้น้องๆทานกัน
อ่า
อืม นี่นะครับแล้วก็
มาทำที่บ้าน แอดมินมาหรอบ่
ยังครับแอดมินยังไม่มาครับย่า
อ๋อยังไม่มา
นะครับผมเดี๋ยวป้าย่าก็จะเข้าไปทำกับข้าวให้น้องๆทานแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ นะครับผม นะครับก็เดี๋ยว ย่าคอยแอดมินใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่าดูก่อน
นั่นแหละรอแอดมินแอดมินก็ยังไม่มา
แอดมินยังไม่มานะครับผม
อ่า
นี่ครับก็
รอแอดมินสายแล้วนะแอดมินก็ยังไม่มาอยู่สองโมงแล้ว
ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ